สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วนะครับกับTF ธนภัทรเจริญฟาร์มบาลักดานตำบลหนองแวงโสภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ พายางพาแปลงหญ้าแปลงนี่มาเลยนะครับเพราะว่าฝ้าว อันนี้ก็5 โมงกว่าแล้วนะครับ6 โมงแล้วแดดก็เริ่มลงแล้วนะครับแต่มีแดดอยู่ปั๊ม เอา ลืมเอากุญแจรถมอไซค์มานะ พอดีมื้อนี้ว่าสิต่อปั๊มไฟฟ้านะครับจะจำไฟฟ้านะครับอุปกรณ์เตรียมมาแล้ว มาเช็คก่อนนะครับลืมเอา กุญแจเปิดตู้มานะครับ แม่สายไฟหอดวะล่ะ นี่นะครับเดี๋ยวเช็คกันจะเข้านะครับครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับพอดีช่างใหญ่มาเจอพอดีนะครับเนี่ยที่เราอยู่เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับอยู่น้ำกันเสียซอยกันนะครับเรามาต่อไฟให้นะครับ ของแท้นะครับแบบที่นี่ ก็คือ นิวตันจะอยู่ขวามือ ตลอดนะครับเดี๋ยวบอก ซ้ายมือโอเคไฟสีอยู่ขวามือ เฮ้ยไฟสีอยู่ซ้ายเบรกเกอร์ตลอดนะครับ ถ่ายรูปไปก่อน แค่ สีดำจะเป็นสีอื่นไม่ได้นอกจากขั้วลบนะครับ วิท2,893นะครับ อันนี้ ไม่รู้โวลต์หรือวัตต์หรืออะไรนะครับไม่กล้ากดดูนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับปิดไว้ก่อน ครับ กุญแจล็อกซ้ำอีกทีนึง แล้วปกติตอนกลางวันเพิ่นบอกให้เปิดไว้นะครับเปิดไว้เพราะว่า ไหลแล้วนะครับเนี่ย คาดว่ามื้ออื่นเช้าก็ สิโอเคเพราะว่า น้ำมันไหลเขาเอิ้นนี่ยังก็ น้ำมันไหล ไฟฟ้ามันเสถียรนะครับไฟฟ้ามันเสถียร ไฟฟ้ามันก็หมุนรอบซ้ำนี่แหละครับรอบเสถียรอยู่นี่แหละ นี่นะครับบรรยากาศค่ำแล้วโอ้ยพอดีเรามาวานป่าพอดีเนาะครับก็เลย พอเราก็เห็นเราเห็นไห่พอดีนะครับอยู่น้ำกันเนาะ พอดีครับพอดีแบบยางขักเลย พอดีพอดีเลยครับเนี่ยสายไฟเขาก็เดินมากทีแล้วครับเนี่ย ไม่มีอะไรนะครับสายไฟก็ เรียกว่าใช้งานได้ปกติ ปั๊ม1แรง750 วัตต์นะครับ750 วัตต์ โอ้เนี่ย คือว่ามืออื่น คันเป็นไปได้มืออื่นเขาจะเปิดลงแปลงหญ้าแปลงนั่นนะครับเนี่ย ตัดหญ้าออกแล้วจะเปิดลงนะครับ ดูว่าพรุ่งนี้จะเต็มไหม นะครับเนี่ย ว่าเต็มกับเป็นมือต่อไปนะครับ ค่ำแล้วนะครับเนี่ย โอ้ขอบคุณทีมงานนะครับขอบคุณหลายๆ อันไหนเขาใส่บ่เป็นเขากะ อันไหนเขาเฮ็ดบ่เป็นเขากะ ให้เพื่อนเฮ็ดให้นะครับ เมื่อกี้เคยเห็นกดดูนะครับโวลต์วัตต์แต่ว่าใช้ได้แล้วก็เอาเลยนะครับเนี่ย ต่อไฟอะไรถูกต้องแล้วก็ใช้ได้ก็จัดเลย รอบปั๊มก็คือ ไฟฟ้ามันเสถียรแล้วนะครับบัดนี้รอบปั๊มแล้ว อาจจะ ผมไม่แน่ใจว่าไหลทันเขาเอิ้นว่ายังเกาะไหลทันนั่นนี่ยังเกาะ ไหลทันนั่น โซลาร์เซลล์บอนะครับเหมือนกับโซลาร์เซลล์จะไหลเร็วกว่านะ แต่ก็ สูสี สูสีดูแต่ว่าน้ำจะขาดบ่อหรือเปล่านะครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไฟนี่คือจ่ายไฟเต็มตลอดนะครับไม่มีรอบตกนะครับ ถึงเช้านะครับเดี๋ยว7 โมงก็จะมาปิดนะครับ7 โมง 7 โมง 8 โมงนะครับมาปิดแล้วก็ใส่โซลาร์เซลล์ต่อนะ โอเคครับขอบคุณ เปิดหลายๆนะครับโอเค เรียบร้อย เดินไฟ เอา ถือว่าโอเคแล้วล่ะ ไปเอาเก็บของเขาบะโอ้ เดี๋ยว <laughs> เช็คอันนี้ไหมก็นะอันนี้เป็นไง หมดไม่เป็นไรนะครับไอ้ตัวนี้ มันคำไว้นี่แต่ว่ามันเศร้าคำแล้วนะครับบ๊อบยัง นี่โอเคมันคำไว้นี่นะ ไปโอเคเรียบร้อย ขอบคุณครับไปชมหญ้ากันต่อนะครับ ฝ้าวมานะครับพอดีแวะซื้อสายไฟ6 เมตรพอดีนะครับ เก็บเป็นพอเก็บเป็นซื้อมา5 เมตรนี่บันเทิงเลยนะครับเนี่ย สายไฟฟ้า6 เมตรพอดี โอ้นะครับ กลางคืนสูบโซลาร์เซลล์นะครับ กลางคืนโอ้กลางคืนสูบไฟฟ้ากลางวันสูบโซลาร์เซลล์นะครับดูพรุ่งนี้ นี้6 โมง6 โมงถึง6 โมงเช้า12 ชั่วโมง13 ชั่วโมง14 ชั่วโมงก็ยังต่ำนะอันนี้คือตอนเร่งนะครับเร่ง ว่าผมสิฟ้าวปล่อยน้ำลงแปลงนั่นนะครับแปลงละ ให้มันแล้ว ให้มันแล้วให้มันทั่วแต่ว่าบ่แล้วบ่ทั่วหรอกครับคิดว่าอีกหลายอยู่อีกหลายมืออยู่ ยังไงก็2 วัน2 วันก็ไม่เป็นไรนะครับพรุ่งนี้ก็สูบต่อ มื้ออื่นก็สูบต่อ พรุ่งนี้ทั้งวันก็รันเกือบได้24 ชั่วโมงนะครับสลับเฉยๆนะ ตัดสลับเฉยๆตัดสลับได้ก็คือสลับช่วงเปลี่ยน ไฟเป็น เปลี่ยนไฟเป็นโซลาร์เซลล์เนาะแล้วก็เปลี่ยนจากโซลาร์เซลล์เป็นไฟอย่างมาแรงสินะครับ ก็โอเคถือว่า ผ่านนะครับผ่าน ถือว่าผ่านแล้ว ควบคู่นะครับก็อย่างที่ปั๊มบอกแล้วไฮบริดนะครับไฮบริดควบคู่ ซื้อมาแล้วก็ใช้ให้มันเต็ม2ระบบไปเลยนะครับ ดีนะครับตอนที่ผมซื้อตอนนั้นที่ผมไปซื้อกับหมองัวอยู่บ้านเนาะเราพาไปซื้อเนาะเราบอกว่าอุ้ยเอา2ระบบไปเลยมีไฟฟ้าอยู่นะครับเหยียบแม่นผมบ่เอา2ระบบนะครับเหยียบแม่นผมเอาระบบเดียว คันแม่นเอาระบบเดียวนี่ โอ้ บ่ได้นี่นะครับ เพราะว่าผมดูแล้วนะ ผมดูแล้วว่าน้ำโซลาร์เซลล์อ่ะมันสิพอซ้ำนี่แหละ พอประมาณ5 ไร่ 6 ไร่นี่แหละครับน้ำโซลาร์เซลล์ นี่ยังใส่ไปแล้วสิกับว่าท่านเต็มนะครับรอเต็มอีก มือละ8 ชั่วโมงนึงเสียอีก4 มือ4 มือค่อยสิเต็มสินะครับ พวกที่รถกอดอย่างเงี้ย ก็ต้องรออีกนะครับ ก็เลยเป็นว่า ตามที่เบิ้งแล้วนี่ ตามที่เบิ้งแล้ว ก็เลยที่ว่าตามที่เบิ้งแล้วที่ว่าอย่างว่าตามที่เบิ้งแล้วอ่ะน้ำมันไม่พอ น้ำสูบยังไงก็ไม่พอนะครับเพราะว่าปั๊มมันมีแค่ปั๊มนิ้วเดียว นิ้วเดียวมันเขาเรียกว่าอะไรนะนิ้วเดียวมันไหน้ำบ่หลายนะครับไหน้ำได้บ่หลาย ไม่พอหญ้านะครับพื้นที่ถ้า10 ไร่เนี่ยต้องมีการสูบซอยยามมื้อคืนนะครับสูบช่วยนะผมจะสูบดูก่อนนะครับว่าค่าไฟมันเปลืองแค่ไหนนะครับ สูบแล้วก็เอาคำนวณมาเบิ่งนะครับก็เอามาคำนวณ มันคุ้มกับค่าไฟค่าหยังเฮาบ่นะครับสูบแล้ว วันละ12 ชั่วโมงอะตีไปก่อนเลยแต่ว่าปั๊มไฟฟ้าผมอะมันใช้ปั๊มหอยโข่งด้วยไงครับ2 นิ้วแล้วก็ปั๊มสปริงเกอร์ครึ่งแรงด้วยนะครับคือมันใส่ไฟหลายนะครับหมายถึงว่ามันไม่ได้ใช้ปั๊มไฟฟ้าเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนะครับถ้าเราคิดนะ ผู้ใดมีความรู้ก็เบิ่งมาฮอดนี่แล้วก็ ตอบเลยนะครับสมมุติว่าปั๊มผมเนี่ย750 วัตต์1แรงเนี่ย มันสิตกใส่ไฟฟ้าตกชั่วโมงละจักบาทนะครับ ให้คิดเป็นไฟฟ้าหน่วยละ6 บาทนะครับคิดไปเลยนะครับหน่วยละ6 บาทนะครับ คิดคร่าวๆไปเลยนะครับหน่วยละ6 บาทนะแต่ว่าผมคิดมาดูแล้วแหละว่า12 ชั่วโมงมันก็ตก54 บาทเนาะ ก็วันละ54 บาทก็ได้อยู่อย่างที่ผม เคยเกินเนี่ยฟังแต่ว่ามันสิแมนถึงบ่แมนเนาะ ผมก็บ่ได้ถามสร้างไฟวันไหนนะครับแล้วก็ ค่าไฟก็ตีไปเดี๋ยวนี้ รัฐเขาบอกอยู่ที่เท่าไหร่4 บาทกว่าละ4 บาทนิดๆนะ แต่ว่าเราตีไปเลยให้6 บาทนะผมก็ไม่รู้ว่าแท้จริงมันเท่าใดเนาะ ก็ตีไปเลยไป6 บาทสิเนาะ เนี่ยอย่างแปลงนี้ถ้าเรามีน้ำเราก็จะใส่ได้อีกแล้วนะเพราะว่าปุ๋ยเราหว่านไปแล้ว เขาหว่านอีกก็ได้ด้วยเนี่ยปุ๋ย คือสียังไงมันเขียวลืมหลือเนาะครับเขียวดีมากเลยนะ ยูเรียนี่เป็นอะไรที่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับเนี่ย เอาละมาที่นี่ สิได้ เบิ้งแล้วว่าจริงๆอ่ะน้ำของเรามันจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันสิได้ส่ำใดนะครับน้ำที่เราจะทำนะครับทำหมุนเวียนทำอะไรพวกนี้มันสิได้ส่ำใด มันจะได้ซ้ำใดหมายถึงว่ามันสิได้10 ไร่หรือว่าอย่างที่เขาตามที่เขาต้องการบ่นะครับ เพราะว่ารอบที่ว่าเขาสูบโซลาร์เซลล์อย่างเดียวเนี่ยมันบ่พอนะครับไม่พอนะ ไม่พอ เพราะว่าแปลงข้างล่างเนี่ยต้องการน้ำแล้วแต่ว่านะแปลงข้างล่างเยียงๆนะครับต้องการน้ำแล้วสิได้ใส่ปุ๋ยแต่ว่า มันบ่มีน้ำนะครับน้ำให้ไม่ได้ ก็เลยต้องได้สูบไฟฟ้าช่วยเพราะสูบไฟฟ้าช่วยอ่ะ อย่างน้อยๆนะ2 วัน 2 วัน24 ชั่วโมงนะครับวันละ12 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะ2 วัน24 ชั่วโมง24 ชั่วโมงก็ได้เยอะนะ24 ชั่วโมงถ้าสูบโซลาร์เซลล์ก็เป็น3 มือวันนี้ครับ8 2 16 8 3 24นะครับเนี่ย สูบไฟมันก็เกลือกันไปเนาะเกลือหนุนกันไปพอสูบเสร็จแล้วเขาก็พักนะครับสูบแต่โซลาร์เซลล์นะบ่แม่นว่าเขาสิสูบไฟตลอดไปซูมือซูมือนะครับบ่แม่นเด้ พักคือกันเนาะ สูบโซลาร์เซลล์ สูบโซลาร์เซลล์ทั้งวันสูบไฟอาจจะ2 คืน3 คืนจังซี่เนาะก็พักเนาะจังซี่ ไปเดี๋ยวเขามารอเบิ่งมืออื่นกันครับ ต่อกันช่วงเช้าครับได้ฝุ่นมา2 กระสอบนะครับเนี่ยสอบซ้ำนี่แหละเนี่ย แต่ว่าถ้าเอาเป็นอัดเม็ดเนี่ยมันได้เกือบกระสอบหนึ่งนะครับเพราะว่ามันหนักมันหนักเนาะ ปุ๋ยอัดเม็ดคือเขาวัดตามความหนักนะครับตามความหนักไม่ใช่ตาม ปริมาณนั่นแหละปริมาณความหนักนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาใส่บางพันนะครับบางทีพี่ซ้ายตัดออก เนี่ยกับโรยบางนี้น้ำแน่นะครับตัดออกซ้ำใดใส่ซ้ำนั้นนะเพราะว่า พี่ซ้ายไฮไว้หลายอยู่นะครับเพราะท่านมีหม่องใส่เนาะเดี๋ยวจะขนไปใส่ฟังคุณอยู่ครับ นี่ ไฮนี่ก็จะเป็นสิเดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่ง น้ำที่เขาเปิดไว้นะครับ จ้ะ เอาฝุ่นลงกันนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว นะมองหันนะครับ คือถ้าใส่เนี่ย นี่มองนี่ก็ใส่นะคือถ้าใส่เขาเรียกว่าอะไรนะใส่แบบนี้มันเปลียงปุ๋ยนะครับ มันเปลืองปุ๋ย ขันเขาอัด เป็นก้อนได้เนาะเอากัดเป็นเม็ดได้ เดี๋ยวเขามาใส่เขาจะได้พื้นที่ปริมาณนะครับ แล้วเราก็จะใส่นาข้าวได้ด้วยนะ อนาคตข้างหน้าก็ ต้องได้ทำนะครับได้ทำ นี่ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมนะครับ พร้อมซะก่อนนะครับ นี่ใส่ไปแล้ว ไปดูน้ำนะครับว่าน้ำเยอะหรือยังถ้าน้ำเยอะเราจะปล่อยน้ำลงมาเลยนะครับวันนี้ ปล่อย เช้านี้ ถึงเย็นนะครับ เช้านี้หอดเช้ามืออื่น นะครับ น้ำมันก็จะไหลเติมลงมาในแปลง ตลอดนะครับก็น่าจะไม่ได้ตัดแล้วช่วงนี้ ก็น่าจะรอตัดช่วงบ่ายด้วย ช่วงบ่ายก็เมื่อวานนี้ตัดไปให้ ยามมื้อเช้ามันเป็นหมอกนะครับน้ำหมอกนะ วัวก็ไม่ค่อยกินนะครับ แต่ว่าเราก็เลือกไม่ได้นะเพราะว่ามัน หลายอย่าง แปลงนี้แหละที่เราจะเอาลงนะครับดูน้ำก่อน ขันน้ำมันไหลแล้วเสียวลงมื้อนี้ขัน มื้อนี้บ่ทันไหลก็เสียวลงอื่นนะครับ เลือกได้นะครับเพราะว่าเรา มาให้มันเต็มระบบแล้ว ฝั่งนี้ ก็จะเป็นมองนี้ละเนี่ย อ๋อยาวผุบพับเลยเนาะครับเนี่ย สุดยอดเนี่ย เป็นมองที่ โอ้ ถ้าตรงนี้ ทั้งแปลงเป็นเหมือนกับตรงนี้นะครับเดี๋ยวตัดแล้วนะครับเดี๋ยวตัดแล้วพอตัดแล้ว กำลังจะพอตัดนะครับ ตอนรอบนั้นคุณหมอที่เขาผสมเทียมแล้วเขา เพิ่นมาเฮ็ดเขาหรือว่า ฉีดวัคซีนในคอกผมเนี่ยแล้วว่าเอา คือบ่เฮ็ด ทำไมไม่ทำหญ้าแห้งหญ้าไนนะครับ หญ้าไนแห้งนะครับอัดก้อนนะครับเพราะว่า หนึ่งเครื่องตัดเขาก็มีหญ้าเขาก็มี เครื่องม้วนเห็ดแห้งเขาก็มีนะครับ แต่ว่าหญ้าเรามีไม่เยอะ แกบอกว่าไม่ต้อง เอาให้มันแก่ ประมาณจักเดือนหนึ่งหรือว่าเดือนครึ่งนี่เฮ็ดรถนะครับคือบ่ถ่ายให้มัน3 เดือน4 เดือนเนาะครับบ่ถ่ายให้มัน2 เดือน3 เดือนมันแก่แล้วมันสิเฮ็ดยาก แล้วว่า มันแก่แล้วมันจะทำยาก เฮ็ดแล้วงัวบ่กินนะครับแกบอกว่าเฮ็ดแต่ประมาณจักเดือนหนึ่งอ่ะ1 เดือนถึง40 1 เดือน ถึง1 เดือนครึ่งถึงจะให้เกินนั่นนะครับตัดแล้วก็ตากแดดไว้แล้วก็เฮ็ดเลยนะครับ นี่ โซล่าเซลล์ของเราระบบน้ำนะครับไฮบริดนะครับ มันนี่ใส่ไฟฟ้านะครับยังเปิดไม่ได้นะครับมาดูแล้วยังเปิดไม่ได้ก็รอก่อนนะครับ รอก่อน ที่ผมฟ้าวนี่คือเป็นอย่างที่ ผมสิฟ้าวเปิดใส่แล้วก็ผมสิหว่านปุ๋ยนะ เนี่ย ระบบ ไฟฟ้านะครับช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับวันหยุด อยู่ในช่วงประมาณ6 โมง นิดๆจะ7 โมงแล้ว7 โมงเดี๋ยว8 โมงค่อยสิมานี่ใหม่นะครับ8 โมงค่อยจะมาเปลี่ยนอันนี้ใหม่ เปลี่ยนระบบใหม่นะครับเปลี่ยนระบบใหม่ เปลี่ยนเป็นไฟฟ้าตอนนี้ก็ใช้ไฟไปก่อนนะครับ ใส่ไฟไปฮอด8 โมงนะครับ ถ้าวันนี้ ตอนเย็นเต็มก็จะเปิดวันนี้แต่ว่าถ้าไม่เต็มก็เดี๋ยวเปิดอีกทีนะครับเปิดอีกที ก็นี่ครับคือข้อได้เปรียบเลยนะครับโอ้เกียบแมนบ่ซื้อนะครับข้อได้เปรียบนะครับ สามารถเปิดทั้งไฟฟ้าแล้วก็ โซล่าเซลล์ได้นะเดี๋ยว8 โมงมาเปลี่ยนเป็นใช้แดดนะครับตอนนี้ก็คือเปิดใช้แดดไปตอนนี้ก็ปั๊มก็ทำงานไม่เต็มที่นะครับเนี่ย เขาต้องการใส่น้ำนะที่เห็นไหมครับทำไมผมถึง ฟาวใส่นี่เนาะเอา รถเก็บขยะขึ้นมาเมื่อนี้ เป็นอย่างผมคือฟาว เปิดน้ำนะครับเพราะว่าจากการที่ผมคำนวณแล้วก็ได้ปฏิบัติจริงแล้วน้ำมันไม่พอนะไม่พอรอบนะครับเนี่ยสองแปลงเนี่ยต้องการน้ำอยู่นะที่ยังไม่ปลูกก็คือเราต้องการน้ำปลูกอยู่นะครับ ต้องการน้ำปลูกแต่ละรอบเนี่ยถ้าน้ำเบิดเป็นสระนะครับต้องการน้ำปลูกแต่ละรอบเนี่ยอย่างให้หญ้าอย่างเงี้ยก็ให้ทีละรอบเลยนะครับ รอบ ให้เป็นสระนะครับให้เป็นสระ ก็เลยเป็นที่มาของว่าทำไมเราถึงสูบไฟฟ้าช่วยนะครับ ไฟฟ้ามีความเสถียรนะครับความเสถียร กับ ผมไม่รู้ว่า 100% นะมันน่าจะ 100% นั่นแหละไฟฟ้าในความเสถียร 100% เลยนะครับ นี่ คันบ่ไฟตกไฟกระชากไฟตกไฟอย่างนะครับนี่ สูบตั้งแต่เมื่อคืนนะครับตอนนี้12 ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับเนี่ย12 ชั่วโมงถ้าสูบอีกหนึ่ง ถ้าสูบ2 คืนก็จะกลายเป็นสูบกลางวัน3 วันเนาะเนี่ยข้อได้เปรียบมันอยู่ตรงนี้แหละครับ ส่วนนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไรนะเป็น แผงอันนี้เรา เดี๋ยวจะเข้าไป ที่เอาปูนมาเทหนีนะครับที่ฟาวเฮ็ดให้มันแล้วเนาะ เพราะไม่งั้นก็จะคาราคาซังอยู่นี่แหละ เดี๋ยวหน้าฝนมากก็จะลำบากอีก ไม่รู้ว่ามันเป็นที่วัดหรือว่าอะไรนะ เขาบอกว่าให้กลางวันให้เปิดไว้นะครับเปิดไว้ให้ระบายจริงๆก็เปิดไว้ได้นะ เปิดให้ระบายนะมันจะเปิดไว้จังซี่แหละ แล้วแต่ว่าต้องใช้อะไรมัดไว้อยู่นะครับมัดแบบดึงไว้พอเวลามีลมมีอย่างเนาะตี ก็มี ขี้กงขี้เกียมเขาเยอะ บ่มันขี้เกียมบ่ได้เขาหรอกครับหมายถึงว่า มันมีหูนะครับรูเนี่ยมีแมงอยู่นะครับเนี่ย พอดีเราเปิดออกระบายไว้ นี่ใช้ไฟนะครับอันนี้ดูไม่ออกนะครับว่าคืออะไร power ขึ้นวนนะครับแต่ว่าเขาให้กดดูได้นะแต่ว่าไม่ได้กดดูนะครับนี่เมื่อวานนี้ที่เป็นความรู้ใหม่นะครับสีดำนี่จะเป็นลบตลอดนะครับ สีดำจะเป็นลบสี ต่างจากสีดำจะเป็นบวกที่มีไฟนะครับที่มีไฟ เหมือนต่อไปให้แล้วก็ สายโซล่าเซลล์ก็จะเป็นแดงแดงก็จะเป็นบวกดำก็จะเป็นลบอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ในการต่อนะครับ ก็ดูแล้วน้ำไม่บดบ่อนะครับไม่บดนะ น้ำไม่ขาด นะเดี๋ยวจะไปเอาปูนมาทำอย่างนี้นะครับ เตรียมปูนกับเตรียมทรายมาแล้วก็มาส่งน้ำนี่แล้วก็ ทานะครับ วันนี้น่าจะทำให้เสร็จนะเพราะว่า ผ่านมาหลายสัปดาห์แล้ว ไม่เสร็จก็ เหลือน้อย ได้สักเสาก็ยังดีนะ ภารกิจวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้ว น้ำก็เปิดไว้อย่างนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาโซล่าเซลล์ทีหลังนะครับ บรรยากาศ อีกน่าจะประมาณอีก ไม่เกิน3 สัปดาห์ได้ตัดนะครับได้ตัด3 สัปดาห์ รอชมไปด้วยกันนะครับ นี่ก็จะเข้ากลางเดือนปลายมีนาเอ้ยไม่ใช่ปลายมีนานะต้นมีนาน่าจะได้ตัดนะครับต้นมีนา ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ มีนาคม เราพยายามว่าหญ้าแต่ละที่ เราอย่าหวังว่ามันจะอย่าให้ความหวังว่ามันจะเหมือนกันนะครับ เขาไปเห็นเขาปลูกงามๆมาปลูกของเขาดินเราอาจจะไม่งามเหมือนเขา พื้นที่เราอาจจะไม่เหมาะเหมือนเขานะครับเขาก็ บ่แม่นว่าเห็นเขาปลูกขายงามๆหรือว่าปลูกให้งัวกินงามๆนั่น มันก็บ่เหมาะสำหรับพื้นที่แต่ละพื้นที่ของเขานะครับ มันก็วัดไม่ได้นะเขาเรียกว่าวัดไม่ได้พื้นที่แต่ละที่ความเหมาะสมอาจจะต่างกัน บางพื้นที่เฮ็ดอ้อยบางพื้นที่เฮ็ดมันบางพื้นที่เฮ็ดข้าวบางพื้นที่ปลูกยางพารานะครับ พืชเศรษฐกิจนะครับ ปลูกได้หลายอย่างนะครับก็เหมือนกับเรานี่แหละปลูกได้หญ้าปลูกได้หลายพันธุ์ หลายอย่างเนาะ เพราะฉะนั้นเพิ่นสิมีอิหยังก็ สิมีมันสำปะหลังสิมีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ สิมีอ้อยเนาะ จังซี่เป็นต้นเนาะครับเนี่ย ก็มองพื้นที่ต่างกันก็ หญ้าก็จะให้ความเจริญเติบโตต่างกันจังซี่เนาะ นี่ว่าสิเอาฝุ่นมาใส่แปลงนี้นะครับ แปลงนี้ ด้วยสัก3 กระสอบเนี่ยมาใส่หมที่ตัดออกนะครับ ไม่รู้จะได้เอามาใส่หรือเปล่านะครับ ใส่ก็ง่ายๆนะครับเพราะว่าถ้าเราทำเห็ด เอียงก็เห็ดถนนเห็ดเอียงลงมาหอดแล้วก็คือสะดวกสบายนะครับเอาปุ๋ยเอาอย่างมาลงได้เลยนะครับรถถึงอย่างนี้นะครับรถถึงอะไรถึงนี่อย่างแปลงนี้ก็เดี๋ยว จริงๆก็น่าจะได้ ให้น้ำอีกนะครับ ก็รอน้ำนะครับรอน้ำ ทุกแปลงก็รอน้ำหมดนะครับเพราะว่า แปลงข้างล่างยังไม่ได้พอ ยังใส่ไม่พอ ก็รอไปก่อนนะครับท่อก็ยังไม่ได้เก็บนี่นะครับ เนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่อยากสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้นะครับผมยินดีตอบครับผมสวัสดีครับ